พอลองหัดขับแล้วก็โอเคใช้ได้ชอบอยู่ขนของได้เยอะค่ะตั้งแต่มีคันนี้ก็ใช้จักรยานน้อยลง ซาลิบะทับเสนค่ะ ซาลิบะทับเสนค่ะต้องไปซื้อของอะค่ะต้องไปซื้อของถ้าซื้อรถไฟฟ้าแล้วก็จะขนของได้สะดวกมากขึ้นกว่าจักรยานเรื่องขนของนี่แหละค่ะเพราะเราจะต้องไปซื้อของไปขนของถ้าจักรยานก็จะต้องแขวนแขวนข้างหน้าก็อาจจะล้มบ้างอะไรบ้างไอ้อย่างนี้เขาก็ขับสบายไม่ล้มไปขนของได้หลายอย่างก็กังวลว่าจะขับดีไหมจะใช้ได้คล่องไหม ก็ต้องมาลองพอลองหัดขับแล้วก็โอเคใช้ได้ชอบอยู่ขนของได้เยอะ ขับไม่ยากค่ะเพราะว่าเราก็เป็นจักรยานอยู่แล้วมันก็จะขับง่ายก็มีหลังคามีอะไรก็ดีค่ะสะดวกสบาย ไปไหนก็ง่ายขึ้น ไม่เจอค่ะไม่เคยมีปัญหาอะไรยังใช้ได้ดีทุกอย่างก็มีถนนดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็ไปได้จ้ะก็มีเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างทางไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเราก็แอบแอบไปเพราะรถเขาก็คันไม่ได้ใหญ่มากกระทัดรัดเราก็ไปได้ง่ายแล้วก็หลบเลี่ยงไป เราก็ขับจักรยานไปบรรทุกไข่บรรทุกอะไรมันก็จะลำบากถ้ามีรถก็ดีมีรถคันนี้ก็ดีขึ้นบรรทุกได้หลายอย่าง ไข่ก็ได้หลายแผงไม่ต้องกลัวตกแตก Youtube ค่ะดู Youtube ดู Youtube ก็เห็นมีโฆษณาก็สนใจแล้วก็หลานก็ไปดูให้ไปดูให้เขาก็สั่งมาให้ก็เวลาไปช่วงแดดร้อนเราก็สบายไม่ร้อน แล้วก็เผื่อมีฝนตกบ้างเราก็ ไปได้ดีไม่ไม่ต้องตากฝนไม่ต้องเปียกฝน ค่ะทั้งกันแดดแล้วก็กันฝนก็บางทีเย็นๆลูกหลานกลับจากทำงานก็ขับเล่นกันบ้างอะไรกันบ้างไปบ้านพี่สาวบ้าง เวลาพี่สาวอยากจะมาบ้านเราเราก็ขับได้ขับรถไปรับเขาก็มาเที่ยวกันมาคุยกัน มีพนักงานเขาก็โทรมาถามว่าโทรมาบอกค่ะว่าต้องชาร์จ ต้องชาร์จไว้บ่อยๆนะอย่าทิ้งไว้นานที่จะไม่ชาร์จเดี๋ยวมันจะไม่ดีชาร์จไม่เข้าหรืออะไรแบบนี้ค่ะเขาก็คอยโทรมาเตือนโทรมาบอกว่าต้องชาร์จอยู่ตลอด อย่าทิ้งไว้นาน ก็จะเชิญชวนว่าขับง่าย ถ้าก็อยากจะให้ อยากจะให้มีอยากจะให้ซื้อคือว่าขับง่ายบรรทุกของได้เยอะอย่างเราจะขับไปเซเว่นขับไปปากทางอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องร้อนเราก็เอาลูกเอาหลานไปได้ด้วยสามคนสี่คนอะไรเงี้ย เขาก็มาถามเขาก็บอกว่าดีเนอะใช้งานสาวว่าสะดวกสบายดี อืมเขาก็บอกว่าก็อยากได้อยู่ <laughs>
ก็เลยมีแนะนำไปบ้าง
ใช่แนะนำไปบ้างตั้งแต่มีคันนี้ก็ใช้จักรยานน้อยลง